ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ สาวก iPhone เช็คด่วนก่อนโดนดูดเงินเกลี้ยงบัญชี มิจฉาชีพหลอกลวงให้ผู้ใช้ iPhone ติดตั้งแอปปลอม โดยจะหลอกให้ดาวน์โหลด ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บปลอม เมลปลอม เอส เอ็ม เอส ปลอม หรือลิงก์ปลอม ซึ่งในบางครั้ง จะโหลดมาโดยไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่แอปปลอมจะไม่ให้โหลดผ่าน App Store และมักจะเลียนแบบแอปจริง เช่นแอปของหน่วยงานต่างๆ เพื่อดูดข้อมูลส่วนบุคคลก่อนจะโอนเงินออกจากบัญชี ตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี จึงขอแนะนำให้เช็ค iPhone ของคุณว่ามีการติดตั้งโปรแกรมไฟล์แปลกปลอมหรือไม่ ให้ทำการลบทันทีตามขั้นตอนดังนี้ เข้าไปที่ Setting General วี พี เอ็น and Device Management สำหรับภาษาไทยให้เข้าไปที่ตั้งค่าทั่วไปการจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ ในส่วนของ Configuration Profile หรือ โปรไฟล์กำหนดค่าหากมีโปรไฟล์ที่เราไม่รู้จัก หรือโปรไฟล์แปลกปลอมที่ไม่ได้มาจากระบบ ซึ่งสังเกตจากชื่อบริษัทด้านล่างโปรไฟล์ให้ลบออกทันที โดยคลิกที่โปรไฟล์จากนั้นกดปุ่ม Remove Profile หรือเอาโปรไฟล์ออก จากนั้นลบออกทั้งนี้ หากท่านตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ สามารถแจ้งมาที่ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อทำการอายัดบัญชีคนร้ายและดำเนินคดีตามกฎหมายกับมิจฉาชีพต่อไป